กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ ฟ้ามีตาจริงๆ คุณเชื่อบ่ ถ้ามื้อนั้น ฉันบ่เข้มแข็งพอฉันอาจสิเคาะระฆังตัวตาย ได้เลย แล้วก็ มีเครื่องหมายตกใจนะครับเกิกนะครับเนาะเท่ากับกี้มันคือเรื่องจริงนะครับ แล้วก็ได้แชร์นะครับของเพจเพจหนึ่งนะครับเพิ่นบอกว่าบวกเบิดบ่สนใจผู้ใดดอกวางสิเนาะครับเนาะแล้วก็ ในข้อความบอกว่า เกิกหรือ อีกี้ เพจอีกี้ มึงหลอกคนหลอก FC มึงแม่ง จุดๆจัง ตอนนี้บีบน้ำตาฮ้องไห้แสดงละครช่องมิจฉาชีพ สร้างเพจชื่ออีกี้ในร่างผู้ชาย นะครับ แล้ว มันมี คำเว้านะครับหรือว่าเพิ่นอัดคลิปมา มีผู้ชายผู้หนึ่งนะครับ รู้สึกว่าน่าสิมีการฮ้องไห้ ฮ้องไห้จังใดเว้าแบบใดพี่น้องเดี๋ยวผมสิเปิดให้พี่น้องฟังนะครับว่า ใน คลิปนี้ เพิ่นฮ้องไห้ว่าจังใดเนาะครับเนาะ
ให้พี่กราบก็ได้นะโบนะโบอย่าไปยุ่งกับคดีโบเชื่อพี่มันไม่คุ้ม400,000น่ะ มันไม่ใช่แค่พี่สวยมันแกด้วยคนอื่นด้วย มันไม่คุ้มจริงลูกพี่ก็ถามว่าพี่ไม่ได้ห่วงตัวเองจริงๆพี่เหี้ยพี่เลวกับแกโอเค แต่เรื่องคดีแกอย่าไปยุ่งพี่ขอแกตั้งแต่วันแรกแล้วเรื่องเดียวอ่ะพี่บอกแล้วความรู้สึกทุกอย่างอ่ะพี่จริงหมดด้วย พี่ขอร้องแก อย่าไปยุ่งเชื่อพี่แกได้เงินคืนแกก็ทำเพจทำช่วยคนไป เชื่อพี่ได้ไหมพี่กราบแกเลย พี่ไม่เคยเป็นแบบนี้ด้วย ขอร้องได้ไหม แค่เปิดเผยตัวตนพี่พี่ไม่ว่า พี่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ เรื่องทุกอย่างพี่พยายามบอกแกหมดแล้ว พี่ไม่ใช่คนเลวแต่พี่ก็ไม่ได้พูดคนดี แต่เรื่องคดีมันไม่ได้จบแค่แกไปรับสารภาพไม่ได้จบแค่แกไปพูดว่าแกเป็นคนนั้นคนนี้ มันอยู่ตลอดไปมันอยู่ตลอดไปเข้าใจไหมอย่ายุ่งพี่ขอร้องพี่กราบแก
นี่แหละครับ คือเกี่ยวกับการเว้าเกี่ยวกับเรื่องคดีนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นว่ามันสิแม่นผู้ใดกันแน่ เกี่ยวกับเงินคำกำแก้วนะครับ บอกว่า400,000บ่ฮู้ว่าไปรับมาจังใดเนาะครับเนาะ นี่คือเพจที่เพิ่นเอาออกมา เว้าเนาะครับ มา ง่ายๆก็คือแฉนะครับว่ามันแม่นผู้ใดกันแน่ ซึ่งเพิ่นก็ยืนยันเนาะครับว่า นี่คือ ตัวตนของ อีกี้นะครับ คือผู้อยู่เบื้องหลังมองง่ายๆแหละครับ หลังจากที่โพสต์นี้ได้แชร์ออกไปนะครับ มีคน เข้ามาคอมเมนต์กันอย่าง หลายนะครับพอสมควรนะครับเนาะบาง ท่านก็ถือว่า เรื่องนี้ มันก็จัง เป็นกฎแห่งกรรมเนาะครับเพิ่นบอกว่าฟ้ามีตากรรมกำลังทำงาน คิดไว้แล้วถ้าข้อมูลหลักฐานบ่แน่นพอในเรื่องนี้พ่อบ่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวแน่นอน เพราะการกล่าวหาคนที่บ่มีตัวตน มันยากมาก เธอเก่งฉลาดมากพ่อที่หาจนเจอ ขอให้ เธอได้รับความยุติธรรมในกระบวนการกฎหมาย ความดีความกตัญญูจะเป็นเกราะคุ้มภัยเฮาเอง นะครับ บางคนนะครับบอกว่าของจริงใช่ไหมแม่ เขาบ่สับขาหลอกแม่นบ่ เพราะบ่ได้ติดตามทางนั้นเลยบ่ฮู้ว่าอีหยังแต่หาเพจเพื่อนรักบ่เจอแล้ว ต่อไป คนที่สิฆ่าตัวตายก็คงสิเป็น อีกี้ คนเราทำให้เขาเสียหายไปเท่าไหร่แล้ว นี่แหละครับมันก็มีหลายข้อความหลายคอมเมนต์นะครับบอกว่าวันนี้ที่รอคอยในที่สุดก็มาแล้ว ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผู้หญิงตัวน้อยๆคนหนึ่ง ต้องถูกใครก็บ่รู้ ที่บ่รู้จักกันเลย บ่ได้มีความแค้นต่อกัน แต่คนคนนี้เลือกที่จะโจมตีและทำลายชีวิตผู้หญิงคนหนึ่ง ให้ตายทั้งเป็น วันนี้กรรมตามทันแล้วกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ สู้ๆครับบอส มีความสุขตอนเหยียบย่ำตอนเป็นผู้นำให้คนอื่นมาเหยียบย่ำเขาถึงเวลาโดนเองแล้วจะลองหาส้นตีนไร อย่าเล่นกับระบบกรรม บ่ช้าก็เร็วแต่สมัยนี้กรรมมันไว กว่า 5G เด้อ พี่น้อง นะครับมันหนักเกินไปสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆมันบ่สมควรสิอโหสิกรรมให้ บ่ต้องจองเวรปล่อยกรรมทำงาน สู้ๆนะพ่อแม่เชื่อมั่นในความดีที่พ่อทำมา นี่แหละครับคือความคิดเห็นแค่ บางคนนะครับ อย่างที่บอกล่ะครับ มันก็มีคนที่เห็นต่างเป็นที่แน่นอนล่ะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ไผสิคิดจั่งใดล่ะครับ หรือสิเป็นสตอรี่อิหยังขึ้นมาก็บ่ฮู้ดอกครับ คนนี้คือไผเนาะครับเนาะ เฮาก็บ่สามารถสิไปรู้ดอกครับว่าจริงหรือบ่จริงนะครับ ก็แล้วแต่สิแม่นไผล่ะครับ เฮาก็บ่ฮู้ล่ะ ซุมื้อนี้เสียงนี่มันสามารถดัดแปลงได้ทุกอย่างทุกแนวนะครับเนาะ ถ้ามันแม่นจริงก็รอเบิ่งล่ะครับว่ากระบวนการต่อไปเนี่ยเพิ่นสิเฮ็ด มันสิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ มันเพจต่างๆมันเกิดขึ้นหลายพี่น้อง มันแล้วแต่สิเว้าสิว่าจั่งใดดอก เฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะครับ ซึ่งมันหาตัวตนยาก บ่แม่นหาง่ายๆเนาะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่เพิ่นได้แชร์เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนาะครับว่า ณ ตอนนี้คนหนึ่งนะครับได้มาฮ้องไห้โศกาอาดูรเนาะครับเนาะ เว้าถึงการย้านถืกนั่นถืกนี่เนาะครับเนาะ อันนั้นก็คงสิรอเบิ่งนะครับว่ามันสิแม่นจริงหรือบ่จริงเนาะครับ เฮาก็บ่ฮู้ดอก เฮาก็บ่แม่นตำรวจสิไปหาสืบไปหานั่นได้นะครับ สิ่งที่เพิ่นเว้ามานี่ เฮาสิหาจั่งใดล่ะ มันก็ต้องว่ากันไปล่ะครับ ส่วนสิแม่นหรือบ่แม่นก็พี่น้องก็เบิ่งเอาโลดล่ะครับ ซุมื้อมันเฮ็ดอิหยังได้หลายแนวหลายอย่างครับ จักสิเฮ็ดจริงหรือบ่จริงดอกครับ เฮาก็บ่ฮู้ทั้งนั้นเนาะ นั่นล่ะครับ ข่าวๆนะครับ มันก็มีประมาณนี้ล่ะครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่า มันหลายคนหลายความคิดเนาะ บางคนก็ว่าจัดฉากมาบ่เนาะครับเนาะ มันคือเฮ็ดแบบนี้ สิมาฮ้องไห้อิหยังบัดยามจั่งซี้เนาะครับ มันก็เว้าแค่จั่งซั้น ตัดเอามาแค่บางอย่าง บางตอนบางช่วงซื่อๆเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้เอ่ยชื่อเสียงเรียงนามกันเนาะครับว่านี่มันแม่นผู้ใดกันแน่เนาะครับ เดี๋ยวเบิ่งมันสิมีอิหยังต่อไปครับ พี่น้องรอเบิ่งกันแล้วกันครับว่า สิ่งที่เอามาเนี่ยมันคือของจริง หรือว่าของปลอมเนาะครับ เพราะว่ามีบางคนก็บอกว่ามันเป็นของปลอม ของจริงบ่เนาะครับเนาะ ซึ่งมันก็อย่างที่ว่าล่ะครับ ถ้าบ่จริงเอามามันก็สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ บางเทื่อมันก็บ่แม่นเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งรอติดตามครับ